ก็เสด็จมาเปิดแล้วก็ก่อนที่จะมาก็ ถือโอกาสขอพระราชทานชื่อ ที่จะทำสวน
แข่งคนละเวลา
เพราะฉะนั้นตอนแข่งนี้ตอนเปิดนี่เราจะไม่ต้องไป
คนละที่เจ็ดนะครับ ไม่ได้ไป
ไม่จำเป็นต้องไป
ไม่ได้ แล้วแข่ง
พระทาน แล้วก็ รับพรจากพระสงฆ์ ที่ท่านได้ มา
ใบเตย ใบเรียกเรียกชื่อเล่นชื่อใบเตยก็จะแข่งกันครับสุดท้ายก็พาณิภัคหรือน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจเหรียญทอง ได้สักเหรียญ ครับผมแล้วก็โค้ชเล็กนะก็ตอนที่แข่ง Olympic โค้ชทีมชาตินะครับกับภรรยาของอาจารย์ตาสมิกร มาเป็นกำลังใจให้ทีม นะครับ บัลลังก์ทับทิมแดง เป็นนักกีฬาจะจะแข่ง รุ่น หกสิบแปด กิโลเนี่ยครับ ครับอีกสองวันทีมโค้ชกับนักกีฬาก็จะเดินทางจากลอนดอนไปปารีสแล้วครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสผมพานักกีฬาแล้วก็ทั้งทีมโค้ชมา กราบหลวงพ่อดำนะครับที่วัดพุทธประทีปณกรุงลอนดอนก็ให้เป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรนะครับบวกกับว่าได้มาถวายสังฆทานด้วยนะครับก็ขอพรให้นักกีฬาทุกคนได้เดินทางโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยคว้าเหรียญทองกลับบ้านทุกๆคนเพื่อเป็นที่ภูมิใจกับพี่น้องชาวไทยครับ